หกโมงครึ่งที่ผ่านมาเป็นอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่งที่เกิดกับรถไฟฟ้าเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยนะครับคือสายสีเหลืองเนี่ยเป็นโมโนเรลเพราะฉะนั้นโมโนเรลมันอยู่บนรางเดี่ยว
ค่ะ อืม
ล้อล้อของรถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในรางนะมันคล่อมอยู่
ค่ะ
ปรากฏว่าล้อยางของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่เรียกกันว่าน้องเก๊กฮวยเนี่ย
อา
ร่วงลงมาครับ เฉียดคนขับรถแท็กซี่คันหนึ่งไปนิดเดียวเท่านั้นนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
อืม
เนี่ยๆๆเห็นไหมครับเมื่อสักครู่เนี่ย
น่ะค่ะ เนี่ย ๆ อันนี้คือล้อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะคุณผู้ชม
อ่า
โดยพี่แท็กซี่เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ เขาบอกว่าเขาไปรับผู้โดยสารมาค่ะ มุ่งหน้าไปบางพลีเพื่อไปส่งผู้โดยสารใช้ถนนเทพารักษ์นะคะขาออก วิ่งใต้ทางที่มันผ่านรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี่แหละ จนมาถึงช่วงกมสาม ปรากฏว่าจู่ๆก็มีล้อปริศนาหล่นลงมากระแทกฝากระโปรงรถเขาค่ะ เขาก็ต้องรีบจอดรถทันทีนะคะ แต่ยังเคราะห์ดีที่ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บ แล้วก็เสียชีวิตค่ะ พอลงมาดู อ้าว มันเป็นล้อรถ มองขึ้นไปไม่ได้มีรถคันไหนหรอกหลุดมา แต่คิดว่ารถไฟฟ้าแน่ๆชัวร์ๆนะคะ
อืม
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ
ครับ จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ใกล้กับสถานีศรีเทพานะครับเอ่อประมาณสัก
ค่ะ
ยี่สิบ นาทีเท่านั้นแหละเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็มาตรวจสอบนอกจากนั้นท่านรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเมื่อสักครู่ก็มีรายงานว่าลงพื้นที่ไปพร้อมๆกับคุณภัคพงศ์สิริกันทรมาศผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยก็ไปลงพื้นที่ดูที่จุดเกิดเหตุนี้ด้วยนะครับว่าเอ่อมันเกิดอะไรขึ้น คือเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะซ้ำรอย ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันรางจ่ายไฟของรถไฟฟ้าสายสีชมพู
อืม ค่ะ
ตอนนั้นก็ห้อยระโยงระยางลงมาเนี่ยนะครับแต่อันนี้เป็นล้อยางของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
ค่ะ
อธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเวลาเราเห็นรถไฟฟ้าโมโนเรลหรือว่ารางเดี่ยวเนี่ยคืออย่างถ้าเทียบกันง่ายๆสายสีเขียว บี ที เอส อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะเป็นตัวรถเนี่ยอยู่ในรางเลย
อะ ใช่ค่ะ
แต่พอเป็นโมโนเรลรางเดี่ยวเนี่ยมันคล่อมอยู่เพราะฉะนั้นล้อยางเนี่ยมันจะไม่มันก็ยึดติดอยู่นั่นแหละแต่ว่า คือถ้ามันหลุดมันก็คือหลุดลงมาที่ถนนเลย
ไม่ ไม่ ไม่ได้มีอะไรรองรับ
ไม่ได้มีอะไร
ใช่ค่ะ
ล้อเนี่ยมันอยู่ข้างๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คล่อมรางเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ
อันนี้จะเป็นอีกมุมนึงมันอาจจะไม่ชัดนะคะ คือถ้าจะเห็นล้อที่มันวิ่งข้างๆอ่ะมันจะเป็นภาพอีกมุม
อ่าต้องดูข้างใต้เนี่ยเห็นนะอ่าอย่างนี้
นี่นี่คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ต้องแบบนี้ อ่า
เอ่อฉะนั้นภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือล้อตรงส่วนนี้เนี่ยเพียงแต่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนของตัวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็เดี๋ยวรอตรวจสอบกันรวมถึงว่ามันเกิดจากอะไร
ค่ะ
ทำไมมันถึงร่วงลงมาแบบนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าการตรวจสอบก็จะได้รายงานให้ทราบในช่วงข่าวข้นคนข่าวต่อไปแต่ว่าก็ไม่ได้มีคนที่ได้รับอันตรายนะ
อา
แต่แหมมันเกิดเหตุการณ์ใกล้ๆกัน
มัน มันต่อเนื่อง ต่อเนื่อง เพราะว่าช่วงสิ้นปีสายสีชมพู
ครับ
สายสีม่วง
อืม
อ่ะ พอเปิดศักราชใหม่มาเจอสายสีเหลืองนะคะ
ครับเดี๋ยวรอตรวจสอบสาเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ